สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆพระเดิมๆเลยครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็น พระพุทธชินราชประทานพรครับ รุ่นเศรษฐีใหม่ปีไหนวะ ปี51ครับ เป็นเนื้อผงนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แกะออกจากกล่องเลยครับ พระคมเลยนะครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตา พี่ดูพระปิดตาองค์นี้ครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะครับ โซนแช่น้ำมนต์เปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ พี่ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ถนัดครับถ้าเป็นหลวงปู่โต๊ะอะไรเนี่ย อาจจะไม่สวยนะครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตา เนื้อเก่ากึกเลยครับ องค์นี้ก็อยู่กับผมนานแล้วนะครับ ไม่มีใครมานิมนต์ไปเลยเก่า เก่าแน่ครับแต่พวกพี่ๆต้องไปหาที่เอาเองนะครับ รอยบินนิดนึงนะครับ องค์นี้ขอ400ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเดิมขี่ช้างครับ พี่ดูหน้าครับดูเนื้อครับ ดูความเก่าตามซอกครับ ดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับดูครับ เก่าแน่นอนครับแต่ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับ เป็นขี่ช้างครับ ปาไปตั้งไว้บูชาได้เลยนะครับ พี่ดูกระแสโลหะครับดูเนื้อครับ ดูช่อด้านล่างครับรอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด ที่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้รอยเขาใช้เขาแขวนมาครับ มีโค้ดด้วยนะครับ พี่ดูเนื้อเก่ามากเลยนะ ดูรอยเขาใช้เขาแขวนมานะครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินครับ เป็นกระไหลทองครับ พี่ดูเชือกดูเส้นดูคมเลยนะครับ ตัวภาษาจีนครับ พระเจ้าตาก ดูขอบข้างครับ ตัวตัด องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่สุข ปากคลองมะขามเท่าครับ โอ้ไม่ใช่หลวงปู่สุขครับ หลวงพ่อแดงครับ เนี่ยไม่รู้วัดไหนนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน วัดไหนปีไหนครับ พี่ดูเจดีย์คมกิฟ แหลมซอครับ ที่ไหนไม่รู้แหลมซอ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นเนื้อชินครับ ชินเงินว่าชินเงินนะครับ พี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ก็อยู่กับผมนานแล้วนะครับ เป็นหลังลายผ้าครับ ถ้าเขาทำเก๊อย่างนี้ได้ก็สุดยอดครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นพระลีลาหลวงพ่อโบ้ยครับ ผมมีอยู่สองสามองค์นะครับ พระลีลาของหลวงพ่อโบ้ยนี่ องค์นี้เขาลอยใช้ลอยแขวนมานะครับ ดูครับ ดูกรอบครับ ถ้ากรอบใหม่ๆก็ว่าไปอย่างนะครับ ทีนี้กรอบเก่าเลย พี่ดูเนื้อด้านในครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดไม่ทราบที่ครับ หน้าตาเนี่ยครับ พี่ดูหน้า ดูเนื้อแบบนี้ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ แต่ที่เรารู้แท้เนี่ย พาไปใช้พุทธคุณและศึกษาได้เลยนะ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญที่ไหนวะ ผมดูก่อนแต่คมกริบเลยนะครับแท้แน่ครับ ดูด้านหลังครับ ที่ระลึกอ่าน สมโภชพระอารามหลวง วัดโพธารามครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ ปี07ครับองค์นี้ ตัวหนังสือคมกริบเลยนะ องค์นี้ขอ900ครับ แท้ดูง่ายเลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญนี่ครับ เป็นเหรียญ พระอาจารย์นองครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่า เหรียญสวยกิ๊บเลยนะครับ พี่ดูเส้นผมเป็นเส้นเลยนะครับ พระอาจารย์นองครับ พี่ดูตัวตัดครับ ผมดูก่อนว่าปีไหนครับ ปี37ครับ วัดทรายขาวโคกโพครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นขุนแผน ที่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเนื้อเก่าครับ เก่าแห้งเดิมๆเลยนะครับ ดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อโตหางไหลอะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใช่หลวงพ่อโตหางไหลอะไรอย่างเงี้ย สาว่านะเจ้าของก็บอกมาครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูความเก่าครับ ดูหน้าดูตาครับ ดูช่อด้านล่าง หลวงพ่อโตนี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นอุปคุต พี่ดูเนื้อครับ เนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณครับ รุ่นสร้างศาลา ศาลาไหนไม่รู้ อ๋อนี่ไงอีกด้านหนึ่งเป็น พระอาจารย์อะไรครับเดี๋ยวแป๊บเดียว พัทลุงครับออกพัทลุงนะครับ พระครูวิมล องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็น พระคะแนนครับ ที่ไหนไม่รู้นะครับ พี่ดูครับ เนื้อเก่านะหกองค์แดงๆหน่อยนะครับ ยันอย่างนี้ครับ องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณ พี่ดูเนื้อ ไม่รู้ที่นะครับ พิมพ์เหมือนหลวงปู่สุขเลยครับองค์เล็กนิดเดียว แล้วมาดูขอบข้างครับ ดูด้านหลังครับ ช่ออยู่ด้านล่างครับนี่ โอ้ยขออภัยครับ พระกระโดด องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งเนื้อสำริดครับ พี่ดูดินเบ้าดูความเก่าครับ อาจจะสึกหน่อยนะครับ อ๋อสงสัยแกบวชนานแล้วครับถึงจะสึกอย่างนี้ พี่ดูเนื้อสำริดเก่ากึกเลยนะครับ คราบดินเบ้าครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี08ว่า13ไม่รู้ครับ ขอบก็เก่านะครับเป็นหลังหนังสือครับ แท้ดูง่ายเลยครับองค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญ พระครูวิริยะโสพลครับ เป็นเนื้ออาปาก้าไหมครับ พี่ดูตัวตัดครับ พัทลุงนะครับ ที่ระลึกงานช่อฟ้า องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปเป็นปู่ทวด เนื้อโลหะไม่ทราบวัดไม่ทราบที่ครับ องค์นี้ก็อยู่กับผมนานแล้วนะครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็น พี่ดูครับ เหรียญอะไรไม่รู้หลวงพ่ออะไรครับ หลวงพ่อแช่มเปล่าครับ อ๋อใช่ครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนครปฐมครับ พี่ดูเหรียญคมกิ๊บเลยนะครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดบล็อกวงเดือนนะครับ พี่ดูบล็อกวงเดือนครับ แล้วดูหลวงปู่ทวดคมกริบครับ พี่ดูด้านข้างรอยปั๊มครับ ตัวตัดครับ รอยปั๊มก็มีเลยนะครับ ดูด้านหลังครับ เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ พี่ดูตัวหนังสือครับ องค์นี้ขอ 2,600 ครับ ยังสวยอยู่เลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนไหมครับ พิมพ์แข้งหมอนะครับ พี่ดูเนื้อครับ เก่ากึกเลยครับเนื้อแกร่งครับ พี่ดู เนื้อออกสีกะลาเลยนะครับ องค์นี้ขอ 1,800 ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับ พี่ดูเนื้อ ดูตาลึกปึ๊กเลยนะครับ ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ คมนะครับ พี่ดูครับ องค์นี้ขอ 1,000 นะครับ ต่อไปครับ เป็นวัดพลับครับ นี่ถ้าพาเลี่ยมทองไปอีกไกลเลยครับ พี่ดูลักเก่าๆเลยครับ พี่ลอง search หาใน Google ดูก็ได้นะครับ เป็นวัดพลับอย่างนี้ครับ พี่ดูเนื้อครับ หาจากไหนแล้วครับเนื้ออย่างนี้ แล้วลักเก่าๆแห้งๆนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ แป๊บนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ มีโค้ดด้วยนะครับ องค์เล็กนะครับ วัดทายนามครับ ไม่รู้รุ่นไหนปีไหนนะครับ นี่ครับ มีโค้ดเรียบร้อยครับ หลวงพ่อนี่ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดปั๊มซ้ำปี05พี่ดูเนื้อครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูรอยปั๊มครับ ดูเนื้อก็กินขาดแล้วครับดูครับ ตัวตัดครับ แล้วดูด้านข้างนี้ครับ จีวรคมกริบครับ ทีแรกเขาใส่กรอบมานะครับ กรอบเก่าๆเลยแล้วผมถอดออกครับ พี่ดูครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ แล้วก็มาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นโอ้ย ปู่ทวดพิมพ์ 08 ว่า 05 ไม่รู้ครับ พิมพ์หัวโตครับ พี่ลองพิมพ์เข้าไปหาดูก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าไอ้หลวงปู่ทวดหลังหนังสือหัวโตครับ แต่พระเขาลอยใช้ลอยแขวนมานะครับ พี่ดูครับ ดูความเก่าครับ พระเขาลอยใช้ลอยแขวนมานะครับ ปากคมกริบเลยครับ แล้วมันดูด้านหลังครับ พี่ดูยังสวยอยู่เลยนะครับ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ